แม่โบคะคุณแม่ให้นมลูกท้องเสียจะให้ลูกกินนมแม่ได้ไหมและคุณแม่ค่ะจะสามารถกินยาอะไรเพื่อทุเลาอาการของคุณแม่ได้บ้างคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะคุณแม่ท้องเสียเชื้อโรคนะคะจะอยู่ตรงบริเวณลำไส้ของคุณแม่จะไม่มีการถ่ายทอดเชื้อนะคะผ่านทางน้ำนมให้ลูกของคุณแม่ได้นะเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณแม่ค่ะเข้าส้วมอะไรเรียบร้อยแล้วคุณแม่ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะมาจับเต้านมก่อนที่เอาลูกเข้าเต้าหรือว่าก่อนที่จะปั๊มนมเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคที่อาจจะติดอยู่ที่มือของเรานะคะแพร่ไปยังลูกนะคะผ่านทางการสัมผัสนั่นเองนะแม่ที่ให้นมลูกสามารถที่จะกินยาทุเลาอาการได้คือนี่เลยนะคะยาเม็ดดำนะคะหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าผงถ่านดูดซับสารพิษนะคะจริงๆเขาคือชื่อว่า activated charcoal สามารถกินได้ทำให้อุจจาระของคุณแม่นะคะเป็นเนื้อแล้วก็เป็นก้อนได้มากขึ้นเยอะมากเลยนะคะแม่สามารถที่อมผงเกลือแร่นะคะจิบกินบ่อยๆได้นะคะเพื่อชดเชยน้ำที่แบบคุณแม่สูญเสียไปคุณแม่อาจจะเจอว่าปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่ลดน้อยลงได้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองคุณแม่กินยาดังนี้แล้วก็ให้ลูกกินนมแม่ได้ตามปกติสมมติอาการเป็นมากนะคะคือแบบท้องเสียมากเลยนะคะหรือว่าถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะหรือว่ามีไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกรณีอย่างหลังนี้ควรที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะเพื่อให้การรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปค่ะ